สวัสดีครับ มีของเข้านะครับ คัน AJI คัน ยู แอล ตัวนี้นะครับ จาก Ryoko Ryoko BiBi Shot นะครับ ตัวคัน BiBi Shot นะครับ จะเป็นความยาว หกฟุตสาม นะครับ เป็นคัน สอง ท่อนต่อกลางนะครับ weight ของคันนะครับ Lure weight จะอยู่ที่ สามขีดสิบ นะครับ ส่วน Line weight จะอยู่ สองขีดแปด ปอนด์นะครับ ตัวนี้ไกด์ เค แอล นะครับ เดี๋ยวให้ดู top ลายผ้าทั้งคันนะครับ ตั้งแต่โคน ยันตัวบน ยู แอล นะครับ ตัวนี้ AJI นะครับ คันอ่อนๆ พิวๆเลย ตัวนี้ ใส่สายเล็กๆนะครับ เหยื่อเล็กๆ เหยื่อจิ๋วๆ ตัวนี้เป็นคันสองท่อนต่อกลางนะครับ ลายผ้าทั้งคันนะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นไกด์ธรรมดานะครับ ใส่รอกสักประมาณเบอร์ แปดร้อย นะครับ สายไม่เกิน พี อี หนึ่ง เล็กๆยิ่งดีนะครับ AJI AJI ก็ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก ก็ถือว่าใหญ่นะครับ โอเคเนาะ ตัวนี้ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อทักไลน์ร้านค้าต่างๆนะครับ สอบถามกับทางร้านค้าต่างๆนะครับ ทางบริษัท T R Y Fishing Tackle จำกัดนะครับ Line ไอ ดี แอท ไซน์ Ryoko Thailand นะครับ ใส่แอดอมยิ้มข้างหน้าด้วย อมยิ้มแล้วก็พิมพ์ว่า Ryoko Thailand ภาษาอังกฤษนะครับ R Y O K O T H A I L A N D วันนี้ก็เท่านี้ก่อน สำหรับคัน Ryoko BiBi Shot นะครับ เข้าแล้วตัวนี้